ต้องให้เห็นหน้าไอ้นี่ก่อนเนาะหน้าดีก่อนแล้วค่อยแบบอย่างนี้ป่ะอ๋อ
หน้าอะไร โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
เคกะโหลกเคกะโหลก
นี่คือโกรธแค้นอะไรกันขนาดนี้เนี่ยฮะอุ้ยตาย แม่ของขวัญยังเลย
เฮ้ยคืนนี้กูจะฝันร้ายไหมเนี่ย
นั่นอะไรมานั่งมองหน้าไอแอมนี่เราฝัน
น้ำตาไหลเป็นเลือด
โอ้ยมันเป็นแมวอ่ะ
ร้ายโอ้โอ้โอ้เวอร์เวอร์
เสียงมีเสียงมี sound
เอา
เบาอ่ะไม่ได้ยิน เออเข้าใจทำว่ะ
ของแป้งตก
เดี๋ยวมันจะตก
ของแป้งลงมาในจาน
โอ้20,000เมื่อกี้มันผอม1,800 นี่ 22,000
เมื่อกี้น้ำหอม1,800อันนี้ iPhone 22,000กู
วันนี้กูจัดเต็มอะชีวิตอะ
โอ๊ย
แล้วทำไมอ่ะ
แอมฟันร่วงหมดปากแล้ว
ไม่จริงเหรอ
ไอ้ฝนมันแค้นเครื่องอะไรไม่รู้มันทำตบซะฟันร่วงหมดปากอะ
โอ้
น่ากลัวว่า
น่ากลัวจริงนะ
โอ๊ย
โอ้ย
เอาชิบหาย แปลงร่างแล้ว
เป็นหมาไปเลย
เป็นหมาป้าไปแล้ว
แอมทำไมแอมน่ารักได้ขนาดนี้เนี่ย
เอาผมขึ้นเหรอเอาผมขึ้นได้เหรอ โอ้
เอาเป็น Mummy Returns เลยมึง
วันนี้ถ้าเด็กกลัวนี่ฝันร้ายเลย